เพราะศิลปะมันไม่มีอะไรนะมันเป็น abstract
อืมอืมครับ
มันไม่มีอะไรมันเป็นวัตถุที่เป็น abstract ศิลปะไม่ใช่รูปเขียนศิลปะไม่ใช่ประติมากรรมศิลปะไม่ใช่เทคนิคของการสร้างสื่อ
ครับแล้วมันคืออะไรครับ
ถูกไหม ก็มันคือศิลปะไง
อืม
รูปเขียนก็คือรูปเขียนนะไม่ใช่ศิลปะบางคนเขียนรูปทั้งชีวิตแต่ไม่ได้ทำศิลปะนะ
อืม อื
เหมือนคนเขียนล่มบ้านถวายมันก็เป็นแค่คราฟเขียนซ้ำไปซ้ำมา
ม ครับ อืม
คือการเขียนรูปกับศิลปะ คุณไม่ใช่เป็นศิลปินแต่คุณอาจจะมีศิลปะมากกว่าคนเป็นศิลปินก็ได้
อืมอืม
เพราะอะไรเพราะคุณมีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลา
อืม
คุณมีการเรียนรู้คุณมีการแก้ปัญหาเราต้องแยกให้ออกว่าศิลปะกับโลกศิลปะนะ
อืม
ศิลปะความหมายของมันคืออะไรคือการสร้างสรรค์ถูกปะ
ครับ
สภาวะของการสร้างสรรค์คืออะไร คือการที่เราก้าวข้ามข้อจำกัด ของปัญหาหรือความรู้ในอดีตถูกไหม
อืม อืมอืมครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มันทำด้วยความรู้ที่เรามีอยู่แล้วด้วยอคติด้วยประสบการณ์ส่วนตัวมันไม่ได้สร้างสรรค์การมองโลกด้วยมุมเดิมของปัญหาเดิมมันไม่ถูกสร้างสรรค์เมื่อไหร่ที่เรามองโลกในมุมมองที่เราไม่เคยมองหรือในมุมมองที่สังคมไม่เคยมอง อันนี้คือการสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเขียนรูปอย่างเดียว
อืมอืม
ถูกป่ะอาจจะเกิดขึ้นจากนักการเมืองก็ได้นักการทหารก็ได้เกิดจากการเขียนหนังสือการทำหนังทุกอย่างที่มันแก้ปัญหาในประวัติศาสตร์ของมัน
อืม
ผ่านวิธีคิดและมุมมองที่ต่างออกไปแล้วเกิดองค์ความรู้และองค์ความรู้เนี่ยไม่ใช่เป็นองค์ความรู้ที่เป็น individual ส่วนตัวแต่มันเป็น individual ที่ based on กฎธรรมชาติและเป็นองค์ความรู้ให้กับทุกคนของมนุษยชาติมันเป็น timeless มันเป็นความรู้ที่เป็น solid
ครับ
ใช้คำนี้ไม่ถูกมันเป็นความรู้ที่เป็น infinity